สัปดาห์ที่ผ่านมาก็ยังคงมีการให้ความช่วยเหลือผู้ที่ขาดแคลนน้ำในการอุปโภคบริโภคเหมือนเช่นเคยนะคะ และเจ้าหน้าที่ฝ่ายป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยสำนักปลัดของอบจ.พิษณุโลก ก็นำรถบรรทุกน้ำค่ะ 1 คันบรรทุกน้ำได้ 12,000 ลิตร ออกไปครั้งหนึ่งก็ออกไป 3 คันนะคะ เพื่อที่จะได้บรรทุกน้ำไปปริมาณมากๆ ไปแจกจ่ายให้กับพี่น้องประชาชนที่เดือดร้อนได้อย่างทั่วถึงค่ะ
ค่ะสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะก็นำน้ำไปแจกจ่ายในพื้นที่หมู่ 8 ตำบลบ้านป่าอำเภอเมืองพิษณุโลกนะคะในช่วงวันที่ 28 ถึง 30 มิถุนายนนั่นเองนะคะแล้วก็ยังไปในพื้นที่หมู่ 10 บ้านเขาหนองกบตำบลดินทองอำเภอวังทองค่ะในพื้นที่นี้แจกจ่ายไป 48,000 ลิตรค่ะก็เป็นการบรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชนนะคะแล้วก็จะ ดำเนินการแบบนี้จนกว่าจะเข้าสู่ภาวะปกติค่ะ
ค่ะก็เป็นการให้ความช่วยเหลือตามการประสานงานมาจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่ค่ะ ถ้าหากเขาเกินความสามารถนะคะ ไม่สามารถที่จะมีรถบรรทุกน้ำหลายๆคัน ไปแจกจ่ายน้ำให้กับประชาชนที่เดือดร้อนได้เขาก็ประสานงานมาอย่างอบจ.พิษณุโลก โดยครั้งแรกรอบแรกค่ะ เราก็จะบรรทุกน้ำนะคะ ซึ่งเป็นน้ำจากการประปาส่วนภูมิภาคไปก่อนในรอบแรกแล้วเที่ยวต่อๆไปค่ะ จะพยายามหาแหล่งน้ำที่ใกล้ที่สุด ซึ่งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่เป็นผู้ประสานงานมา เขาจะเป็นผู้หาแหล่งน้ำไว้ให้เรา เพื่อที่เราจะได้วิ่งไปบรรทุกน้ำไปให้ประชาชนในระยะทางที่ใกล้เข้ามาทำให้สามารถวิ่งวันหนึ่งอาจจะส่งได้ 3-4 เที่ยวต่อคัน เพื่อให้พี่น้องประชาชนได้รับความช่วยเหลืออย่างทันท่วงทีค่ะ
ค่ะแหล่งน้ำที่เรานำไปนะคะรอบแรกก็จะเป็นน้ำประปาอย่างที่พี่แอนบอกนะคะแล้วก็แหล่งน้ำต่อๆไปก็จะดูในพื้นที่ที่มันใกล้แล้วก็เป็นแหล่งน้ำที่มีคุณภาพดีใช้ได้นะคะก็จะมีการแจ้งพี่น้องประชาชนเนาะว่ารอบนี้เหมาะที่จะนำไปทำอะไรหรือบางรอบก็เหมาะที่จะไปทำการเกษตรแบบนี้นะคะก็จะมีการแจ้งไว้นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ต่อมาค่ะภารกิจเรื่องของการขุดลอกวัชพืชนะคะ ตรงนี้ก็เป็นงานที่มีการประสานงานมาจากท้องที่ท้องถิ่นนะคะ ตั้งแต่กำนันผู้ใหญ่บ้านเลย ผ่านมายังอบต.นะคะ เพื่อให้อบจ.พิษณุโลกของเราสนับสนุนนะคะ เครื่องจักรกลเป็นรถแบ็คโฮลงไปดำเนินการขุดลอกวัชพืชในคลองค่ะ
ค่ะเมื่อวันที่ 29 มิถุนายนที่ผ่านมานะคะท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิษณุโลกนายมนชัยวิวัฒนานะคะก็ได้ลงพื้นที่ไปติดตามการทำงานของเจ้าหน้าที่กองช่างที่นำรถแบ็คโฮ2คันนะคะไปขุดลอกคลองบ่อยืมนะคะบริเวณเลียบคลองชลประทานหมู่ที่ 1 ตำบลจอมทองอำเภอเมืองพิษณุโลกนะคะซึ่งเป็นคลองระบายน้ำที่เชื่อมต่อตั้งแต่หมู่ที่ 1 ถึง 5 ของตำบลจอมทองนะคะมีวัชพืชปกคลุมนะคะกีดขวางทางระบายน้ำเป็นจำนวนมากนะคะทางอบต.จอมทองจึงได้ประสานงานขอให้อบจ.พิษณุโลกช่วยสนับสนุนเจ้าหน้าที่พร้อมกับเครื่องจักรกลเพื่อที่จะขุดลอกวัชพืชที่กีดขวางทางน้ำออกนะคะเนื่องจากอาจจะต้องเตรียมพื้นที่สำหรับ รองรับฝนตกชุกในช่วงเดือนสิงหาถึงกันยายนนี้นะคะไม่ให้ท่วมไร่นาของประชาชนกว่า 2,000 ไร่นะคะก็เป็นการเพิ่มพื้นที่กักเก็บน้ำทำให้เกษตรกรเนี่ยมีน้ำใช้เพิ่มขึ้นในช่วงฤดูแล้งด้วยนะคะก็ในกรณีนี้นะคะทางอบต.จอมทองเนี่ยเป็นผู้ออกค่าใช้จ่ายเรื่องน้ำมันเชื้อเพลิงเองทั้งหมดค่ะ
ค่ะในวันนั้นที่ลงพื้นที่ไปนะคะทีมงานของเราก็ได้ติดตามลงไปด้วยแล้วก็ได้สัมภาษณ์ท่านนายกนะคะแล้วก็ท่านผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่นะคะได้พูดถึงการดำเนินงานในครั้งนี้ด้วยค่ะไปฟังกันเลยค่ะ
นี่นะครับองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิษณุโลกได้รับการประสานงานจาก องค์การบริหารส่วนตำบลจอมทองนะครับทำโดยท่านนายก สถิตพรหมสิทธิ์นะครับ โดยการร้องขอจากหมู่บ้านหมู่ที่1นะครับผู้ใหญ่สมพงษ์เพชรนิน ที่ได้ร้องขอในเรื่องของปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนนั่นก็คือทางระบายน้ำ ของตำบลจอมทอง ที่เกิดปัญหาถ้ามีฝนตกหนักน้ำท่วมขังทางระบายน้ำเนี่ยมันตื้นเขินแล้วก็อุดตันมี วัชพืชมาปกคลุมในทางระบายน้ำซึ่งอยู่เรียบคลองชลประทานนะครับ ที่วันนี้เราก็ได้นำเครื่องจักรมาดำเนินการกำจัดวัชพืชในทางน้ำออก นะครับเป็นการช่วยเหลือดูแลกันทำงานประสานงานกันเพื่อแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนโดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดได้นำเครื่องจักรครับมา2ตัวด้วยกันนะครับเป็นรถแบ็คโฮแขนสั้นและแขนยาวนะครับ การสนับสนุนของทางอบต.จอมทองนั่นก็คือนำน้ำมันนะฮะน้ำมันมา สนับสนุนเพื่อที่จะให้การดำเนินโครงการนี้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยครับ
ก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับแทนพี่น้องเกษตรกรนะครับของตำบลจอมทองเป็นอย่างยิ่งที่ท่านได้เอื้อเฟื้อและก็สนับสนุนรถแมคโครมาถึง2คันนะครับก็เพื่อ บรรเทาทุกข์นะครับให้กับพี่น้องเกษตรกร และช่วงฤดูนาแล้ง ก็จะมีที่กักเก็บน้ำไว้ในเมื่อเราลอกวัชพืชแล้วนะครับน้ำก็ยังคงหลงเหลือไว้ใช้ในฤดูแล้งครับก็ต้องขอขอบคุณทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดไว้ณที่นี้เป็นอย่างสูงครับขอบคุณครับ
ค่ะท่านนายกก็บอกนะคะถ้าประสานงานมาเราสามารถลงมาช่วยเหลือได้เราก็ลงมาค่ะโดยองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่นะคะก็สนับสนุนเรื่องของค่าใช้จ่ายน้ำมันเชื้อเพลิงค่ะต้องรีบเร่งดำเนินการเลยนะคะเพราะว่าใกล้จะถึงช่วงที่มีฝนตกชุกแล้วเพราะเขาบอกว่าตรงพื้นที่ตรงนี้นะคะถ้าฝนตกชุกเมื่อไหร่แล้วก็มีวัชพืชขึ้นกีดขวางอย่างเงี้ยระบายน้ำไม่ดีปุ๊บอะน้ำเอ่อล้นเข้าท่วมแน่นอนเพราะฉะนั้นน่ะเร่งดำเนินการไว้ก่อนที่จะเกิดความเดือดร้อนขึ้นเพราะว่าไร่นาไม่น้อยทีเดียว
อา อา
2,000 กว่าไร่เลยทีเดียวค่ะ
ค่ะมาต่อกันอีกหนึ่งข่าวค่ะเป็นการมอบเงินช่วยเหลือเหตุเพลิงไหม้ศาลาการประเรียนและกุฏิสงฆ์วัดคลองวัดไร่อำเภอบางระกำค่ะเมื่อวันที่1กรกฎาคมที่ผ่านมานะคะท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิษณุโลกนายมนชัยวิวัฒนาก็ลงพื้นที่ไปให้กำลังใจและมอบเงินช่วยเหลือนะคะ ที่วัดคลองวัดไร่เนื่องจากเกิดเหตุไฟไหม้นะคะไหม้ศาลาการประเรียนและกุฏิพระสงฆ์กว่า10หลังเลยนะคะ
ค่ะ
ก็เพลิงไหม้เนี่ยเกิดขึ้นตั้งแต่เวลาตี 3ของวันที่ 30 มิถุนายนที่ผ่านมานะคะเบื้องต้นก็คือเพลิงลุกไหม้มาจากห้องครัวที่อยู่ติดกับศาลาการประเรียนนะคะแล้วก็ได้ลุกไหม้อย่างรวดเร็วเนื่องจากศาลาการประเรียนก็เป็นศาลาไม้ที่สร้างมานานนะคะรวมถึงกุฏิพระด้วยก็เป็นไม้ทั้งหมดที่ติดกับศาลาการประเรียนก็ถูกไหม้เสียหายด้วยทั้งหมดนะคะไฟลุกไหม้นาน2ชั่วโมงนะคะจึงจะสามารถควบคุมเพลิงไว้ได้ก็เสียหายไปเยอะเลยทีเดียวค่ะ
ค่ะตรงนี้นะคะโดยท่านนายกเองนะคะก็เป็นส่วนหนึ่งนะที่ลงไปให้ความช่วยเหลือซึ่งทางวัดค่ะเขาก็มีจุดตั้งนะคะเป็นศูนย์ที่รับการช่วยเหลือจากหน่วยงานต่างๆไม่ได้มีเฉพาะอบจ.พิษณุโลกละค่ะที่ลงพื้นที่ลงไปดูตรงนี้นะคะมีหลายๆหน่วยงานไม่ว่าจะเป็นพี่น้องประชาชนลงไปร่วมไม้ร่วมมือเลยนะคะตรงนี้ค่อนข้างจะเป็นความเดือดร้อนเลยเนื่องจากกุฏิของพระสงฆ์ก็ไหม้ไปทำให้พระท่านก็น่าจะ
อืม
ปฏิบัติกิจวัตรของท่านค่อนข้างจะลำบากแล้วก็เป็นพื้นที่สาธารณะนะคะวัดเนี่ยก็เป็นศูนย์รวมทางจิตใจเนาะพี่น้องประชาชนก็จะไปทำบุญตรงนี้ค่ะพอวัดมันเกิดเหตุเพลิงไหม้ก็อาจจะลำบากหน่อยเพราะว่าโดยกิจวัตรของพุทธศาสนิกชนทุกๆวันพระประชาชนจะต้องไปทำบุญตรงนี้ศาลาการประเรียนเองก็เกิดเหตุเพลิงไหม้
อืม ค่ะ อา ใช่
ประชาชนก็ไม่อาจจะไม่สามารถไปทำบุญกันได้จึงต้องมีการเร่งร่วมไม้ร่วมมือแล้วก็ระดมเรื่องของความช่วยเหลือนะคะลงไปเพื่อที่จะรีบบูรณะวัดนะพื้นที่กุฏิต่างๆให้สามารถกลับมาได้ยิ่งช่วงเดือนกรกฎาคมเนี่ยเดี๋ยวก็จะมีเรื่องของวันสำคัญนะไม่แน่ใจวันอาสาฬหบูชาที่ใกล้จะถึงเนี้ยนะก็ใกล้จะมาถึงแล้วแล้วก็เป็นเขาเรียกว่าเหมือนวันพระใหญ่ที่พุทธศาสนิกชนจะต้องไปทำบุญกันด้วย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เนาะตรงนี้ก็ต้องเร่งร่วมมือร่วมใจกันเรื่องของเหตุเพลิงไหม้ไม่อยากให้มีใครเกิดขึ้นอบจ.พิษณุโลกของเราก็เป็นส่วนหนึ่งนะที่มีการ standby เจ้าหน้าที่นะคะในการที่จะเข้าร่วมในการระงับเหตุเพลิงไหม้ในพื้นที่ต่างๆแต่ว่าอบจ.พิษณุโลกของเรานั้นจะเป็นหน่วยงานที่จะต้องได้รับการประสาน
ค่ะ
ขอมานะคะซึ่งเราอ่ะก็จะมีเจ้าหน้าที่ไม่ว่าจะดึกดื่นแค่ไหนโทรประสานงานมาเราจะมีศูนย์ประสานงานกันอยู่แล้วก็จะนำเจ้าหน้าที่แล้วก็รถบรรทุกน้ำของเราเนี่ยลงไประงับเหตุด้วยกันค่ะ
อืม ค่ะนะคะแล้วก็จะเห็นว่าช่วงนี้นะคะมีเหตุเพลิงไหม้เกิดขึ้นบ่อยๆเลยนะคะถึงแม้จะเป็นช่วงหน้าฝนอากาศไม่ได้แรงขนาดนั้นแล้วแต่ก็ยังมีเกิดขึ้นอย่างสัปดาห์ที่แล้วเราเล่าถึงเพลิงไหม้กองฟางนะคะที่
ค่ะ
ที่แถวพื้นที่ของบึงพระนะคะ ตรงนี้ก็ ส่วนสัปดาห์นี้ก็เป็นวัดที่อำเภอบางระกำนะคะ ก็ให้พี่น้องประชาชนระมัดระวังนะคะ การเกิดเหตุเพลิงไหม้ด้วยดูแลให้เรียบร้อยดีนะคะ ปิดแก๊สปิดเตาแก๊สให้เรียบร้อย หรืออาจจะเป็นเรื่องของไฟฟ้านะคะ ก็ให้มีการตรวจเช็คสายไฟสวิตช์ไฟต่างๆ
ค่ะ
เป็นประจำด้วยนะคะ เพื่อป้องกันเหตุเพลิงไหม้ที่จะเกิดขึ้นด้วยค่ะ
ค่ะกองสวัสดิการสังคมของอบจ.พิษณุโลกนะคะเขาได้จัดทำโครงการสงเคราะห์ผู้ป่วยที่ยากไร้ค่ะโครงการนี้เป็นการนำเงินสงเคราะห์นะคะไปมอบให้เพื่อช่วยเหลือเป็นค่าใช้จ่ายในการเดินทางไปรับการรักษาของผู้ป่วยที่สถานพยาบาลของรัฐค่ะใน1ปีนะคะเขาก็จะมอบกันให้3ครั้งไม่เกินนี้ต่อคนค่ะ
ค่ะ ค่ะและเมื่อวันที่ 29 มิถุนายนที่ผ่านมานะคะ ท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิษณุโลกนายมนชัยวิวัฒนานะคะ ก็ได้ลงพื้นที่ไปที่อำเภอพรหมพิรามนะคะ มอบทุนสงเคราะห์ผู้ป่วยยากไร้ในพื้นที่อำเภอพรหมพิราม ที่ตำบลดงประคำ 11 รายนะคะ แล้วก็ที่ตำบลศรีพิรม 5 ราย ตำบลวังวน 7 ราย และตำบลตลุกเทียม 8 รายค่ะ
ค่ะในปีงบประมาณ 2566 นี้นะคะเราได้มีการพิจารณาอนุมัติมาแล้วนะคะจะมอบเงินให้ผู้ป่วยยากไร้นะคะจำนวนทั้งสิ้นนะ126 รายค่ะซึ่งก็จะกระจายไปในหลายๆอำเภอและหลายๆตำบลนะคะซึ่งเดี๋ยวเราก็จะมีการลงพื้นที่ไปมอบอีกนะคะซึ่งในการมอบเงินให้กับผู้ป่วยยากไร้นะคะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งภารกิจของอบจ.พิษณุโลกที่เป็นไปตามอำนาจหน้าที่ที่กระทรวงมหาดไทยเขากำหนดให้เรามีการจัดระบบบริการสาธารณะเพื่อประโยชน์ของประชาชนในท้องถิ่นของเรานะคะในการพัฒนาคุณภาพชีวิตไม่ว่าจะเป็นผู้ป่วยที่ด้อยโอกาสนะคะหรือเด็กสตรีคนชราให้มีคุณภาพชีวิตที่ดียิ่งขึ้นค่ะ
ค่ะการจ่ายก็จะจ่ายจริงครั้งละไม่เกิน 2,000 บาทต่อคน และไม่เกิน 3 ครั้งต่อปีงบประมาณนั่นเองนะคะ เรามีเสียงสัมภาษณ์ท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิษณุโลกด้วยไปฟังกันค่ะ
ในวันนี้องค์การบริหารส่วนจังหวัดพิษณุโลก ได้เดินทางมามอบ เงินตามโครงการช่วยเหลือผู้ป่วยที่ยากไร้ โดยผ่านกระบวนการจากเทศบาลอบต.ส่งไปให้พมจ.พิษณุโลกเพื่อพิจารณา ผู้ป่วยยากไร้ในการช่วยเหลือค่าพาหนะในการเดินทางไปรักษาตัว ดังนั้นเององค์การบริหารส่วนจังหวัดเราพร้อมที่จะมาดูแลพี่น้องประชาชนครับ โดยให้รายละไม่เกิน 2,000 บาทหรือจ่ายตามจริงและให้3ครั้งต่อปี ดังนั้นพี่น้องประชาชนครับไม่ต้องเป็นห่วงว่าเราจะถูกทอดทิ้งอบจ.พร้อมที่จะเข้าไปดูแลและช่วยเหลือท่านครับ
ค่ะท่านนายกเองนะคะก็อยากจะขอความอนุเคราะห์ให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในท้องที่ไม่ว่าจะเป็นอบต.หรือเทศบาลนะคะช่วยกันนะคะได้เป็นหูเป็นตาแล้วก็สำรวจในพื้นที่ของท่านว่ามีประชาชนผู้ป่วยท่านใดนะคะที่อยู่ในเกณฑ์ที่เหมาะสมจะได้รับการมอบเงินตรงนี้นะคะก็สามารถพิจารณานำเรื่องเสนอมายังอบจ.พิษณุโลกให้เรานำความช่วยเหลือลงไปในพื้นที่ของท่านได้ค่ะ
ค่ะมาต่อกันอีกหนึ่งข่าวค่ะเป็นเรื่องของถนนหนทางกันบ้างนะคะเร็วๆนี้นะคะจะมีโครงการปรับปรุงผิวจราจรลาดยางแบบแอสฟัลติกคอนกรีตถนนเอกาทศรสนะคะตั้งแต่บริเวณสะพานสูงโรงแรมท็อปแลนด์พลาซ่าถึงสี่แยกวัดโพธิญาณนะคะโดยสัปดาห์ที่ผ่านมาท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิษณุโลกนายมนชัยวิวัฒนาก็ได้ลงพื้นที่ตรวจสอบความพร้อมก่อนที่จะเริ่มดำเนินโครงการนะคะก็โครงการนี้นะคะเป็นถนนที่เชื่อมต่อระหว่างเขตเทศบาลนครพิษณุโลกเชื่อมต่อกับตำบลหัวรออำเภอเมืองพิษณุโลกนะคะก็มีการประสานงานมาจากเทศบาลนครพิษณุโลกให้อบจ.เนี่ยดำเนินโครงการปรับปรุงผิวจราจรลาดยางนะคะตรงนี้ก็คือจะดำเนินการก่อสร้างถนนนะคะที่ความกว้าง 14 เมตรยาว 1,910 เมตรงบประมาณทั้งสิ้นประมาณ 13 ล้านบาทค่ะ
ค่ะถนนนี้นะคะเป็นถนนที่เข้ามาอยู่ในโครงการที่เป็นการประสานแผนมาจากเทศบาลนครนะคะเนื่องจากเกินศักยภาพเขาจึงได้ประสานแผนเข้ามาแล้วก็อยู่ในแผนดำเนินงานของอบจ.พิษณุโลกค่ะถนนเส้นนี้เป็นถนนค่อนข้างจะเป็นถนนเส้นหลักนะคะอยู่บริเวณกลางเมืองพิษณุโลกเหมือนกันแล้วก็ท่านที่สัญจรไปมาถนนเส้นนี้ประจำก็จะรู้เป็นถนนที่มีโรงเรียนเยอะมากๆหลายๆโรงเรียนเลยค่ะเพราะฉะนั้นในช่วงวันทำงานเนี่ยก็จะเป็นช่วงที่มีการจราจรค่อนข้างจะคับคั่งดังนั้นค่ะช่วงระหว่างในการดำเนินการตามสัญญาจ้างนะคะก็คือช่วงตั้งแต่
อืม ค่ะ
1 กรกฎาคมจนถึง 27 พฤศจิกายน 2566 ก็จะมีการดำเนินการในการปรับปรุงถนนเส้นนี้นะคะโดยนะคะพี่น้องประชาชนท่านใดที่จะใช้ถนนสัญจรไปมานะอยากจะให้วางแผนในการเดินทางนะคะอาจจะต้องเผื่อเวลาไว้ล่วงหน้านะเพราะระยะเวลาในการดำเนินการก็ค่อนข้างจะนานหลายวันเหมือนกันอาจจะทำให้ท่านไม่ได้รับความสะดวกในการใช้ถนนเส้นนี้นะคะก็ต้องวางแผนกันให้ดีๆเนาะเพราะว่าจริงๆอะค่ะนโยบายอาจจะไม่ได้ทำช่วงกลางวันแต่ว่าถนนนะคะในเรื่องของการทำงานอะบางครั้งอะก็คือมันอาจจะต้องมีการกั้นไม่ให้ใช้พื้นที่ในบางส่วนของถนนจึงทำให้การจราจรอาจจะไม่สะดวกอย่างไรก็ดีก็เรื่องของรถติดนี่แหละน่าจะเป็นปัญหาที่สุดและช่วงนี้ก็คือถือว่าเป็นช่วงที่โรงเรียนเปิดกันแล้วเด็กๆก็ยังคงไปโรงเรียนกันอยู่ผู้ปกครองเองก็ต้องไปส่งลูกต้องใช้เส้นทางนี้ไปทำงานนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะการดำเนินงานนี้นะคะเพื่อเป็นการปรับปรุงถนนให้มี
อา อืม อา
คุณภาพที่ดียิ่งขึ้น อยากจะให้พี่น้องประชาชนที่ใช้ถนนเส้นนี้สัญจรไปมาได้รับความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ เรามีเสียงสัมภาษณ์ท่านนายกมาด้วยนะคะ ไปฟังเสียงท่านนายกมนชัยเลยค่ะ
สวัสดีครับผมมนชัยวิวัฒนาถนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิษณุโลก การทำงานขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยเราทำงานประสานงานร่วมมือกัน เพื่อที่จะแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน ที่เห็นอยู่นี้นี่คือถนนเอกาทศรส ซึ่งเป็นโครงการที่เราได้รับการประสานงานจากเทศบาลนครพิษณุโลกเพื่อที่จะดำเนินการปรับผิวจราจรให้เป็นแอสฟัลติกคอนกรีต จาก พูดง่ายๆคือจาก ท็อปแลนด์อาร์เคดท็อปแลนด์พลาซ่านะครับไปจนถึงแยกวัดโพ ซึ่งโครงการก่อสร้างนี้นะครับปรับปรุงผิวจราจรนี้นะครับใช้งบประมาณจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดประมาณ 12 ล้านบาทเศษ ซึ่งตรงนี้ ในช่วงระหว่างเวลาการก่อสร้างอาจจะมีการ ทำให้พี่น้องประชาชนเดือดร้อนบ้างรถอาจจะติดบ้างเพราะทราบอยู่ว่าถนนเส้นนี้ พี่น้องประชาชนใช้กันเยอะ เมื่อเสร็จแล้วพี่น้องประชาชนจะได้ใช้ประโยชน์ร่วมกัน นะครับอันนี้เป็นสภาพก่อนดำเนินการวันนี้ณวันนี้ เราได้จัดหาผู้รับจ้างเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อีกไม่กี่วันก็จะเซ็นสัญญาเพื่อที่จะให้ผู้รับจ้างมาดำเนินการก่อสร้างต่อไปนะครับนำ สิ่งดีๆมาบอกกับพี่น้องประชาชนท้องถิ่นเราจะเจริญก้าวหน้าได้เราต้องทำงานร่วมกันครับ
โครงการประสานแผนแบบนี้นะคะ เป็นการบูรณาการร่วมกัน โดยวัตถุประสงค์หลักก็คือเพื่อที่จะพัฒนาคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนนะคะ ประโยชน์ของพี่น้องประชาชนเป็นสูงสุดค่ะ
ค่ะนะมาต่อกันอีกหนึ่งข่าวค่ะ เป็นข่าวการประชุมนะคะอนุกรรมการด้านการจัดบริการฟื้นฟูสมรรถภาพทางการแพทย์นะคะ ครั้งที่ 2 ประจำปีพุทธศักราชประจำปีงบประมาณ 2566 ค่ะ เมื่อวันที่ 28 มิถุนายนที่ผ่านมานะคะ ท่านรองปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิษณุโลก นายภัทรใจเอม พร้อมด้วยข้าราชการกองสาธารณสุขนะคะ เข้าร่วมประชุมคณะอนุกรรมการด้านการบริการฟื้นฟูสมรรถภาพทางการแพทย์ ณ ห้องประชุมชั้น 4 สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดอาคารใหม่ค่ะ
ค่ะ ตรงนี้นะคะเป็นการพิจารณากลั่นกรองโครงการที่เสนอมา เพื่อขอรับการสนับสนุนเงินนะคะ จากกองทุนฟื้นฟูสมรรถภาพจังหวัดพิษณุโลก ซึ่งอย่างที่ท่านได้เคยฟังมาแล้วที่เราได้เคยบอกเล่ากันมา กองทุนฟื้นฟูสมรรถภาพจังหวัดพิษณุโลกนี้นะคะ เป็นกองทุนที่อบจ.พิษณุโลกของเราก็เป็นหนึ่งในคณะกรรมการที่พิจารณาการดำเนินการ งบประมาณส่วนหนึ่งครึ่งหนึ่งมาจากส
อืม
ปสช.อีกครึ่งหนึ่งเป็นงบประมาณจากอบจ.พิษณุโลก และก็มีหลายๆหน่วยงานนะคะ เขาก็ได้ทำเรื่องขึ้นมาทำโครงการขึ้นมาเป็นโครงการที่ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนี่แหละค่ะนำมาเพื่อเสนอขอรับงบประมาณจากกองทุนฟื้นฟูสมรรถภาพจังหวัดพิษณุโลกนี้ค่ะ
ค่ะก็เป็นโครงการที่มีประโยชน์นะคะ 4 โครงการที่เสนอมาเพื่อจะขอรับงบประมาณนะคะ ก็ได้แก่โครงการคลังกายอุปกรณ์เพื่อ ผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมองและคนพิการทางการเคลื่อนไหวของโรงพยาบาลพุทธชินราชนะคะ ก็เป็นการพัฒนาระบบบริการยืมคืนกายอุปกรณ์สำหรับผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมองระยะกลางและคนพิการทางการเคลื่อนไหวได้อย่างครอบคลุมในพื้นที่ให้บริการของโรงพยาบาลพุทธชินราชให้ผู้ป่วยได้รับกายอุปกรณ์ที่เหมาะสมนั่นเองค่ะเราเคยคุยเนาะโครงการแบบนี้คือบางทีเนี่ย
ค่ะ
รัฐเนี่ยมีอุปกรณ์ช่วยเหลือสำหรับผู้พิการ
ค่ะ
แต่ถ้าระหว่างที่เขายังเจ็บป่วยและยังไม่ได้เป็นผู้พิการเขาจะไม่ได้อุปกรณ์แบบนี้ฟรีจะต้องซื้อเองอันนี้เป็นช่องทางที่ทางโรงพยาบาลพุทธชินราชทำขึ้นมาเพื่อที่จะช่วยเหลือผู้ป่วยในกรณีแบบนี้นะคะแล้วของงบประมาณสนับสนุนจากกองทุนฟื้นฟูส่วนหนึ่งไปสนับสนุนช่วยเหลือกับงบประมาณอื่นๆที่เขามีด้วยนะคะ
อืม ใช่ ค่ะ ค่ะอีกโครงการหนึ่งนะคะโครงการศูนย์ยืมคืนกายอุปกรณ์ทางการแพทย์เพื่อการฟื้นฟูสุขภาพผู้ป่วยที่บ้านศูนย์สุขภาพเมืองพิษณุโลกและเครือข่ายบริการสุขภาพโรงพยาบาลพุทธชินราชค่ะตรงนี้ก็เป็นเพื่อพัฒนาระบบการบริการฟื้นฟูสมรรถภาพของหน่วยงานบริการให้สามารถจัดบริการและอุปกรณ์เครื่องช่วยความพิการให้ครอบคลุมตอบสนองต่อความจำเป็นของผู้พิการและก็ผู้สูงอายุได้อันนี้ก็คล้ายๆกัน
ค่ะอีกหนึ่งโครงการเป็นของโรงพยาบาลบางระกำค่ะชื่อโครงการธนาคารกายอุปกรณ์เพื่อผู้ป่วยระยะกลางนะคะเพื่อพัฒนาผู้ป่วยระยะกลาง 4 กลุ่มโรคให้ได้รับกายอุปกรณ์ที่เหมาะสมและอีกหนึ่งโครงการค่ะจากสำนักงานเทศบาลตำบลสนามคีนะคะโครงการสนับสนุนผ้าอ้อมผู้ใหญ่สำหรับบุคคลที่มีภาวะพึ่งพิงและบุคคลที่มีภาวะปัญหาการกลั้นปัสสาวะหรืออุจจาระไม่ได้นะคะเพื่อให้ผู้ป่วยที่มีภาวะปัญหาการกลั้นปัสสาวะหรืออุจจาระไม่ได้สามารถเข้าถึงบริการสาธารณสุขตามสิทธิประโยชน์ในระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาตินั่นเองค่ะ
ค่ะก็เป็นการประชุมนะคะเพื่อพิจารณาอนุมัติเพื่อจะได้ไปดำเนินการช่วยเหลือพัฒนาคุณภาพชีวิตของผู้พิการผู้สูงอายุในจังหวัดพิษณุโลกค่ะนี่ก็เป็นภารกิจที่เรานำมาบอกเล่ากันนะคะในช่วงของรายการอบจ.พบประชาชนสัปดาห์นี้อยากจะให้ท่านได้เข้าไปติดตามนะคะข่าวสารภารกิจอื่นๆได้ทุกๆช่องทางของอบจ.พิษณุโลกเลยค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วเราสองคนก็คงต้องลาไปก่อนพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะทุกวันพฤหัสบดีเราสองคนลาไปแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ